ข้าบเจ้าขอสวดมนต์ตอนที่สองของวันที่แปดพิจุนาย,ยนสองห้าหกแปดครั้งที่สามสิบแปดอาทะโกอปาลาเทวตากัณนโันิเกีมังคาถาอภาสิเยเกจิพูดทางสนังคาตาเสนาเตคามิสันติอัปาลาเนียมูถึงมหายะ มนุษย์สังเทหังเทวากายยาปริบุเรสันติติอัตพ,พรปกวาี่ิขุอมันเตติเยกุเยนะพิ่เวทเสตุโลกธาตุสุ เทวตาสันติปฏิตาโหติปวตาทัศนัยยบิคูสังคัญจเตเยปีเตพิกเวอเหสูติมันทานางอาหารโตสัมมาสัมพุเตสัมปีพวตานางเอตรลมาเยวเทวตาสันติปฏิตาเหสูงเสยยาถาปิไมหังเอตรลหีเยปีเตพิกเวประวิสันติอนัคมทานางอาหารโตสัมมาสัมพุธาเตสัมปีพวตานางเอตรลมาเยวเทวตาสันติปฏิตาพวิสันติเสยยาถาปีไมหังเอตระหีอาจีคีสามิตริกเวเทวกายนางนาวามิคได้ ยีสามีพิกคเวเทวะกัญญังนามามีเทศีสามีพิกเวเทวะกัญญังนามามีจังสุนาถาสาทุกันละมาศีกโกรภพาศีสามีติเอวันปันเตติโขเต,ตพี่ขู่วันโตปัญจัตโส,สีเพราว่าเอตัทโวจากสีโลกมนุษย์กัสามียัถาภูมมาตถาสิตาเยติตาสิริครับพระลังปิตตาสมาหิตาปุถศสิหาละวันสินาโอมาหังหาี่สามุโนโอทาตามนาสาสุทาวิปสัสสนา마 นาวิรายพินโยปัญจัเตตตวะวเนกับพิตตะวตวตตะตัวมันจะยีสัตถาสาวเกตแล้วในวเตเทวไกลอภิการตาเตวิชานาตาพิโกเตชะอกระบังกรุงกุตตะวพุทธศาสนังเตสามประตู โอโานามนุสสานาทัศนาอเปเกสตามาทาคุงอาทันอาทารันตริสตาเอกเนตหาสานาอมนุสสามาทถธาสงอเปเกนันตามาธาคุนดีสัตาปารุปตาอาสุนตันจัตสปาริยาญาปกิตวจัตโตมาจัตโตอมันไดยสัทธาสาวเกสารณีระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทามพิกโวเยโวหังคิตายีสามิคีราหิอนุปูรณาโสเต่ตัฐหาสัจ วายาขากุมากับิตาวัตอิที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตินโมทมานางพิกามงทิีู่นางสมันติงว่านางชาสหาสากีมาวตายาข่านานับโตหินโนชุติกามันโตชุติมันโตวันมันโตยาสัตินโมทมานางพิกามงคิพีู่นางสมันติงว่าอีเจเดศสัสหัสสาย ญาขานานับโตวันน um ี woman, ้หนุ่ยันโตชิติมันตวันวันโวยาสัตติโมทมานังวิกามุงพี่กุนั่งสมัณติงวันนางเวสามิตาปัญจสัตตายขานานับโตวันนี้หนุ่ยที่มันโตชิติมันตวันวันโวยาสัตติโมทมานังวิกามุงพี่กุนั่งสมัณติงวันนางกุมีโรราชาไตรโต เวปุตรสันนิเวตะยังพินเยวนังสตาหาสังยะขาไปวีรูปสติคุมีโรราชกิโรโสปัสสัมติว่านางปุริมาตาติสังราชาตาตาโสภาษาสติขัาพกนณสติปสิมหาราชายะสัติโตปุตตติตัดต้าปะโวดชนานามาหะพลายที่มันโตชิติมันโตวันวันโตยะสัตถิโนโมธรรมนังอภิการมุภิกุนังสัมมติว่านางทักษินจัตติสังราชาวิรุโสตตาสัพพาติขัาพกันอัตติเสมามหาราชายะสัติโตปุตตติตัดต้าโกโลดนะนามาหะพลายที่มันโตชิติมันโตวันวัน ตัวยาสัตย์ทินโมธมรามนาังมิการมงุงพี่กูนางสมันติงว่านางปัจเจบาตีสังฆาชาวิรูปขุปาาสัสตินาคานางติปติมหาราชายาสัตย์โสปุตาติตตตาพะกะโวเินนามามหาภะรยที่มันโตชื่อชิดมันโตว,ว,นวันวันตัวยาสัตย์ทินโมธมรามนาังมิการมงุงพี่กูนางสมันติงว่านาง อุตราจฉิสังราชากูเวโรตประสาตติรักขาัาติปฏิมหาราชายาสติโสภุตติตาสาวก็รว่านี้นะอิทธมานามหาภรยที่มันโจรทิจิมโตวันตันตยาสัตยิโนโมธมานาวิกามงวิขุนางติว่านางปุรมมตีสังทราโถวิเนน,น,นดวิรูทโกปัชิมินะวิรูปโกกูเวโรตังังทีสังจะตรโรเตมหา,า,มาราชตรรนตาจะตูทีสา,ารามานาอังคังสุวเนกติตวะเลย เตสงมายาวิโนทาสาอาคูวัจเนนีสามายาคูเหเวกินทุวิทูเจวิจูโตจันทะกาจันทโนกาเสตโถจักกินุมัทูนีมาตูจัปปนาโทโอมาโยจักโสยวัตูสุมาตาลิงคิตัสโณกัปโพนโรราชาตโนสะโพ อาคูป ig, u, aj aj e ัจจตีโขเจวัติงพะรูสุริยอวกจาโถเอเตจันเขจราชโนเข้า่าประดุษหาลาจุปีโมธมานางวิกามงพี่กูนางสมันติงว่านางอาถาคูนารสนาคาเวสลาตหาตภกากรมราสตรลอาคูปายาคาตหายาติพิยามุนาทานาโถจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปคัสมันติงว่านางเยราคาราเชตหาสาหารันติที่ปาทิปาตักเสวิิสุทธาจักขูเวสายาสานัต วนามะจชปตาจิตตาสุปนาเอเตสตาส,าส,าสานามังพยายันตาทานาคาราชานามสีสุปนาโตเขมามาก,กาสิพุทโอสันหายวาจะหิปาวะหายยันตานาคาสุปนาสัมมาละนังมะก,กังสุพุทธทางชิตังวชิระเทหะเถนะสัมพุทธาสธาาุลาสิตาพาตาโรวาจาวเสเตยที่มันโงยาสัตตินการละกัญชา มหาตี่มาอัสุราธานเวขาสาวปัะชิดศิษจะปนาโทนามุจิสหัสตันจะผุตผนเเานังเพเพวโรตเมมนาวกาสันนยตวะพระฤเษนางราหูพระธาตุมุปกามุ สมโยธานิพทชันเตปิขูสม we so we ye, ala, inte, Jama, ันติงว่านางอาโปจะปัทวีปัทวีเตโชวายโยตขาขมูว่าลุนาวาลุนาเทวโสมโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุงไกยกาอาคูเดวายะสัตติโนทัสเสเตทสกชายาสเพนานับโวนิโนที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมทะมานังอภิกามุภิขูนางสมันติงว่านางเวทูจะเทวสหีจะสมาจะทุเวยมาจะทสุปนิสาเทวจันทมารุลกิตาโซริยาสุปนิสีวเทวายุริยามารุลกิตานาขันต วิปุระกิตตะอาคุลมันทวาราหากกาวาัตสนาวาัตสนาเสโสปะกูปะคะคูทิตะโกทัศเศตเจตสักายะสัพเพนานัตโตนิรุปันโตุติตมันโตว,วันมันโตยะสัจจิโนโมธรมาน,างนังพิกามุงพิขุมังสัมเงติงวานางอา,าสาคูสหะภูเทวะชาลามะทิสิกาเวอธิกาเจโรชาจะอุบาภูภาปะติโนวัลุนาสหะธรรมาจาัจจุตตาอเนจากาตุเรยยลัลุจิราอาคุอาคู วาสวัตเชสิโนทัศเสตทัศกายาสเพนานัพโตเนิ่ยที่มันโตชิดที่มันโตวันมันโตยาสัตติโนโมทัมานังมิการมุงที่ขุนนางกสมันติงว่านังสัมมานามหาสัมมานามมนุสสัมนุสุตางขีกับปทูติกาอาคูอาคูมโนปทูติกาอานถาคูหาริโยเทวัชชาจัลโลขีจาวาสีโนปัลมามหาปรลขาอาคูเทวายาสัตติโนทัศเสตทัศกายาสเพนานัพโตเนิโยที่มันโตชิดที่มันโตวันมันโตยาสัตติโนโมทัมานังมิการมุงที่ขุนนางกสมันติงว่านางสุกาจารุมหาลูนาเวง อาคูเวนะสาสหาตับโอทาตักเกยหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขานาสมะมัตตาหาลขจา,ามิักกาจย,ยสัสตินโนท่า ยาอาคาปจจุโนโยทีสาภวิวัสติธาติเตทาตากายาสัพเพนานะปปกรณีนโรชิมันโตชิตมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทัมนัาพิกามุพิขูนังสมัติงวารังเขมิยาจุติยามาคาตกาจยาสัติโนข้าพิปการรามาเสตุโชติมานาอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปะรนิมิตตาธเตเตทาตากายาสัพเพนานะปปกรณีนโรอิติมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทัมนัาพิกามุพิขูนังสมัติงวารัง ทสเสต,ตทศเรวานิกายาสัพเพนานัปโสรโยนามันวายเยนะอาคันจุนเยจันเถิุทิริชาสหาปวุทธชาติมะคคีรังโอคาปาดินานาสาวางคักเคโมคะตารังนาถังจันถังวะอัจิตาติตังสมคามาปรม,มตโตจบ,บุตโตอิทิมโตสหัสันุกมโลติโสจโสปะคัปสามันติงวานางสหัสัพามโลกะนามหาพัม มาทิติรัตติอุปปันโนชุติมันโตพิจวาากโยยะสัตติโตทเสตออิารากูปเจกาสตาวัติโนเตสามารถะจกะโตอาคาหาริโตปริวัตโตเจตาเฟอภิกันเตเท เวสินเทเอะพัมัมเกมาและเสนาพิการมีปัจสักันหาสามมติยังเอตหากันหาฐานตาลาเคนพันธามาตูสัมันตาปริวาเลถามาวงมุจจรังโคจรังอิติทัตมาเสโนกันธาเสนาเปย์ยิงปรินาตาลมาอาจจะสัองกตวาเพระวังยะถาปวุสกโกเมโถทนายันโตเทาวิชุโกตาธาโสปัจจุทาวันติจางกูโสอัศยังวะเสตจัสรพัง อภิยายว่าวัติวาจะตูมาตโตอเมนีจะาสาสัทถาสาวเกสาาเนลเตมาลเสนากันตาเตวิชานณทวิโกเตจกะปะมังคลสุตวาพุทธาสานังวีตาลาเคหิปักกาุงเนสังโลหมปีทายุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายัสสติโนโมทันติสหปูเตหิสาวเกเตเชเนตตาตี บทสวดที่11บดทสวดมังคลาสุตตังเสถวานาจะพาลานังปฏิทานนันจะเสวานาปูชาจะมุนิยานางเอตามังกุตานาปทิรูปะทาวาาศัโสจาบุเพปเปิดขอยุตาอัตตัดสัมมาปฏิตรีจะาเอตามังกุตนาพาสิพาหุสิจันปฏิปันนตจิวินัยโยจัตสุขีโตสุภาติตาเจยาวาตาเอตามังกลุตตังมาตาปิตุปทานาังปุตตาสังลโหอนาว อูราจะมันกบมันไตตามมือตังานันจะทมาเจียาจะยาตการนจะทางโหอนาวชานิกรมานี้ไอตจมังกมุตตัณหอัลตีวิตีปาปามาจจปานาจะันยมูปมาณโหจะทำเมตุไอตจมังกุตตัง คาราวนิวาโตจัตสันทุชีจัตกระยุตากาเรนะธรรมะจัวนาเอตามังกอุตักคันติจัตโวจัตาสรรมานาทัตนากาเรนะธรรมะชากจาเอตามังกอรุตังตโปจัตพัมมะจริยาจาจัตกานาทัศนังนิพานาจติยาจัตเอตามังกอรุตังพุทธะโสโลกธรรมีตังยัสสานักกปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตามังกอรุตังเอตานิสานิกตะวานาสัพพัตมะปะลิชิตาสัพพัตโกชินกัจจันตะตันเตสังมังกอรุตตะมันตี บทสวดที่12บทสวดรัตนปาลิษยังกินจีวิจังอิทาวาหุรังวาสเกวายังรัตนังปณีตังนัโนสมาติทาคาเตนะอิทามบีพุทเทรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนาส่วนติโคนทิพยังหูลังค่ะปณีตังกายสักกายสักกายมุนีสมาหิโตนาเตนะธะเมนะสมันติกินจีอิทามบีธะเมรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนาส่วนติโคนตุ ยันพุนาเสพโสปริวันนาสิงจิงสมาธิมานันตาริกัตตมาหูสมาธินานตะโมนาวีสติธรรมปิชเมรัตนังปีตังเอเตนะสะเจนะส่วันติโหนตเยนบุคลาอัตตะตังปัสสะทาจตวิเอตนิยุคณิหนติเจทักสิณะยะตุกตะตัสสะว่าไกเอเจนีทิมานีมหาบาลายินนี้จะไม่สังเขรัตนังปีตังเอเตนะสเจนะส่วันติโหนตเยบุคลามจะมานัสสาฮาเพนะนี่คะมิเนวโคธนาธาตนาหิเตปฏิปตาเมตังมิเอียคันนามุธานิกุติงกุเจมนาปิตัมปิตังเขรัตนังปีตังเอเจนะสเจนะส่วนติโห ติเคนางกุลนางนาวังอาทิสมวันวิจัตติยาติเกผวัสติมิงเตพิจารวิชาอุนทิทียนจาน,นิพันติทีไรยะธรรมพยาย,ย,า,ยมมามบรรเอิตัมปิตะาเิรัตนังปฏิทังเอเตนะัจเจนะตัววติโกตุบทตัวที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัรอัตตาวาะฮาเวชิตังเสยโยจายายังอิตลาปชาอัตตาทัสาตัสสะโปตัสสานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะ พระโภนะมาโลสหาพามุนาชีตังอาปาชีตังกยีราตาคาลูปัสสะชันตุนโนบทเสดที่สิบสบทสวดเกสาปุตตัสูตรภาสิตามิทางเตนะภพระวตาชานาตาปัสตาอรหันตาสัมมาสุพเทนะเอธถตุงเหมาอนุสาเวนะมาปลัมมะปลายะมาอิติกรายะมาปิกะกะสัมปธานีนะมาตักกะ เหตุมาณยะคะเหนะมากาลาละปริวิกตากเกนะมาทิตินิชานักขันติยามาพัทธาลูปะตายะมาจามโนโนคะลุยัตชาตุมเมเหอัตตนาวาชาเหนือยาถาอิเมธรรมาอากุสลายอิเมธรรมาชาวนาภาอิเมธรรมาวินยุคละหินาอิเมธรรมาสมันตาสมาธิน,น,นานอัติกา ยสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปา,าชาเสยยะถายะถาตุมเหอัตฐนาวัชาเสยยะถาอิเมธามากุสลายเมธามาอานาวชาัชไอมเมธามาวินยุปะสันทาอิเมธามาสมัมมตสมตาสมธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสาปรปัจฉาวิหาเฉยยะถาติบทสวดที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตะมัดปะมายุงชลูปณีตัสะนาสันติตานาเอตังไมยังมรณะเ,เคขคามโนปุญญานิขยิรานถาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวะตะมัดปะมายังชลูปนีตาสา,น,าสนติตานาเอตังพยังมรณะเขเ,เปคามโนโลกามิสัง ปะชาเหสันติเปโขโยทะ,ทะ,ทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุตเชตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนกะปากะโลติบุญยังธรมโมอเวรคติธรรมจาริงธรมโมสุจินโนสุขมาวาหาติสังสาร นิสังโสธรรมเมสุจินเนนาคุคัสติงคัสชติธรรมจารีสเพสังคาลาอนิจจายะถาปัญญายะปัสสติอตินิพินทติทุเคเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังคาลาทุขายะถาปัญญายะปัสสติอตินิพินทติทุเคเอสามะโควิสุทธิยาสเพธมานาตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอตตนิพินทติทุเคเอสสามะโควิสุทธิยาบทสวดที่16บบทสวดอป,ปัจจนะกะ ชาโดอกอปจนากตถานาเมกเกทุติยังอาหุตติกาเอตัทัตยาย,ายะเมทาวีตังคัตเตยะอปัจังกังพาหุาางเนา,านายานติปจตา้ิวลาีิจารามลุกปะจะยาณิมนุสสาวิยาตติตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสามสุตตังเนตังสมมาคามสัพพะทุขาปมุจติโยจะพุทันจะธรรมจะสังคจัตสาร,างราาสญญังกโตจตวิเอย,ยะสัจนิสัมมาปญญาปัตติทุกังทุกขสมุรปรทางทุกขตติกมตาม,ม,มายยิจัก จะอาภักกีกลงสุขโขปัตมะคามีนางเอตังโขงสารังเขมังเอตังสนมุตตะมังเอตังสนมาคามาสัมมังมมภาาูขาปมุจจตีบทสวดที่17บทสวดพัทเทกะรัตนาคาถาอติตานาวาฆ่าเมายยานับปะ ติกัางเขคณาคตังคไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาถาตีตามปะหีนันตังอัปปตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตตาตถาวิปัสติอสังวิรังอสังคุปปตังวิทามะหุลูขเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแขนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นควรเจริญธรรม นั้นหนึ่งเนืองให้ปลุกป่งเธออัดเยวะกินจากมาตับปางโกนันยาเมาละนางสุเวทั้งพึงทาความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้นะฮีโนสังฆลันเตนะมหาสเสเนนะมัจ,จุนาเพราะว่าความพัดเพียงกับมัจุวัตผู้มีเสีานาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรตตมตันติตังตังเวพัทเทกะ นัตโตติสันโตอาจีคาเตม,มุนิติพระผู้มีผู้สงบที่เรียกบ,บคุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดข้านทั้งกลางวันงคืนนั่นแหละว่าผู้มีเวลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการนิชแฉบบทตรวจที่18บทสวดที่ขณะปัจเวคนาปฐาชราธโม,มยิญรัต ชลังอนัตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงคนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรมโมหิพยาทิงอนัตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงคนความเจ็บไข้ไม่ได้มรณะทมโมหิมรณะนาณาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงคนความตายไปไม่ได้ แเไปเหิเมปีเอมันน่ไปเห็นานน้ำพาวินา์พาวเราจะว่าเป็นเป็นประสารคือเราต้องพัดพาจานของนางของเจริญใจเท่าไหร่ทั้งพวงกรรมสกุลมีกรรมมาไทยยาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมาปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกะรีทามิกระยานังวาปาปกรรมวัตัดสัทายภาพิเวิันตีเราทำกรรมน้อเป็นรู้ตาเราเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับผลกันนั้นน้าตื่นไาเอวังแห็นมีปัจเวง อาพี่ขังปัจ,จเจกที่ตับางเราทั้งหลายคนที่จารนายอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆวันเติอกบทิสดท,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 ที่ติดเก้า บทสวดเทวตายาชนะคาถาถูกกับปตจิณีทุกขาปียาต่ปตจิณียาสกับปตจิณีสกขาโคตุสเปือกระนิวเอตวตจิณีธรปมตังมุเยตธรรมตังสเปนุเทวานุโมตันตุสพะตังมดิยาทานังทานตุสัทัายาสีรังนะขตุสัพะตาวาณามพิยันตาวโคตุขาจตุเทวตากาตาตัสเปือพุทธาปะละปตปเจกันันเยมขังอาหารตานาเชเชเชนาละขันทานทานมิสภะโซบทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวันทุเปกะเลโพธิกะเลติยังต ตาทำอไรเนี่ยพระวันตุกุชีราโสธิงกะโลตัยวิหารนาบรเทาเทราจะมชานาวกัจะพิโกสารามีคาทานปฏิกุประคาคาวันเจษที่นี้ข้ามาจะอีสาราสัพพะสมุตาสุกิตาปุตเตชลาพุตายียปิจัตสมลองทัะเวจตาอธวุปปะติกาน